ขั้นตอนการเชื่อมต่อกล้อง yoosee แบบออฟไลน์นะครับ ให้เราเสียบไฟกับกล้องให้เรียบร้อยนะครับ กล้องจะมีเสียงร้องตืดๆนะครับ จากนั้นกดตั้งค่าครับผม ไปที่หัวข้อ Wi-Fi ครับ ให้ไปเลือกเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่มีชื่อว่า จี ดับเบิลยู underscore เอ พี นะครับ แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับ จะเป็น Wi-Fi ของตัวกล้องที่ปล่อยออกมานะครับ หลังจากเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เรารอสักครู่นะครับ ระบบจะขึ้นถามว่าเครือข่ายนี้ไม่มีการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตนะครับ ให้เรารักษาการเชื่อมต่อไว้นะครับผม อย่ากดยกเลิกนะครับ ให้เรากดที่เชื่อมต่อนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่มตรงกลางออกมาเลยนะครับ แล้วก็กลับเข้าไปที่แอป yoosee อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติของใครยังไม่ขึ้นนะครับ ทำแบบผมนะครับผม กดแบบนี้แล้วก็ปัดออกไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็กลับเข้าแอปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันจะเขียนว่ารูปแบบเล่นเดี่ยวนะครับ